อ้าว สวด โอ้พี่น้อง สวดสวด บารกรรมครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ช่องไอจีอีสาน channel ครับผม มือนี้ดิพามายกสะดุ้งนะครับเนาะ มายกสะดุ้ง เอาปลาซิวไปเฮ็ดปลาจอม ครับผมติดตามรับชมกันได้เลยครับ ที่ได้หลายบันไดปลาซิว รุ่นนี้ครับพี่น้องรุ่นอีก เอายุก สวด โอ้ ปลาซิวปลาซิว สวด เอารุ่นใส่กันครับพี่น้อง โอ้ ซิวปะซิวจมูก ครับผมพี่น้องมาลุ้นใส่กันนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไอจีอีสาน channel นะครับนะ มันยกอยู่เรื่องกี่ตุนมันยังเรื่องครับผม อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด มาลุ้นไฟกันเลยครับผม อ้าว สวด โอ้พี่น้อง สวดสวด บารกรรมครับผม สวดพี่น้อง รุ่นครับพี่น้องรุ่น สวดอีกแล้วครับพี่น้อง ยกดูได้ดูครับผม ครับพี่น้องรุ่นอีก สวด โอ้ ซิวครับพี่น้องปลาซิวซิว ซิวปลาซิว รุ่นครับพี่น้องรุ่นรุ่น โอ้ ยกดูได้ดูได้กันครับพี่น้องเอารุ่นรุ่นรุ่น สวดครับพี่น้องสวด โอเค เอารุ่นไว้กันดีครับพี่น้อง เอาสวด สวดครับผม
บ่ขี้ข้านยกมันก็ได้ทุกว่า ปลามันมา
ปลาซิวครับพี่น้องเอาปลาเค็ง เค็งสดๆเลยครับ ซิว เอารุ่นครับผมรุ่นครับผมพี่น้อง สวด โอ้ อันนี้ก็มี ต่อไป มาลุ้นไปกันอีกครับพี่น้อง ลุ้นครับผม สวด โอ้ ตักก่อนครับพี่น้องตักก่อน ปลาซิวครับพี่น้อง ลุ้นไปกันครับผม สวด ตักก่อนครับตักก่อน ครับผม
ป้าไปขาย
ครับผม ได้ปลาซิวหน่อยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้แอบเลย
เอาปลาไปขายครับผม ปลาซิวหน่อยงามๆถุงละยี่สิบบาทครับผม อ้าว ถึกใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ ลุ้นไปกันครับพี่น้อง อืม ครับผม โอ้ลุ้น โอ้ มันๆนะครับพี่น้อง ครับผม ถึกใจรุ่นนี้ครับพี่น้อง ยกดูได้ดูครับผม ปึ๊บโอ้มีป่าสมพงษ์เนาะ มาลุ้นครับพี่น้อง ปึ๊บ สวดอีกแล้วครับพี่น้อง สวดอีกแล้ว ปึ๊บ โอ้ ครับพี่น้องลุ้นใส่กันดีครับผม เอายก โอ้มาแล้วครับพี่น้อง ลุ้นครับพี่น้องลุ้นลุ้นอีกใส่กัน
ชวด ชวด
สตอปไปสตอปไป
ชวด
ครับพี่น้องลุ้นลุ้น เอ้า สวดครับพี่น้องสวด
ขอมาขอมา
เดี๋ยวตักก่อนตักก่อน ตักก่อน
ใช่
นี่ดังเดียวดังเดียวนี่ละ ไอ้ที่วันผมนี่ละ
รุ่นไฟกันครับพี่น้อง เอ้า สวด
เอามา
ไปซิวไปหมกพี่น้องไปซิวไปหมก รุ่นครับพี่น้องรุ่นรุ่น โอ้
สูตรของแม่นี้
เห็นไหมครับ ตาก้อนตาก้อน ต่อไปกัน เออปลาซิว
ไม่เอามาจากอันเลยบ่
งามครับ ไปไปฮะ
แม่
<laughs> หลายเติบเลยพี่น้อง หลายเติบแล้ว โอ้ ขิงไปขิง ไปซิว หลายเลยพี่น้อง ลงไปลุ่นมืออีกด้วยครับ โอ้ มาอยู่ครับพี่น้องมาอยู่ ปลาเค็งก็มีเนี่ย บาทละสี่ห้าตัวอยู่ปลาเค็ง ยกครับพี่น้อง ยกดูได้ดูครับผม โอ้ มวนนะครับพี่น้อง เรื่องกีตุนมันยังเรื่องครับผม ฝ่ายเรื่องกีตุนมันยังเรื่อง เอารุ่นครับผม ปลาซิวปลาซิว มารุ่นครับพี่น้องรุ่นนี้ครับผม อืม มวนนะครับพี่น้องมวนแล้ว รุ่นอีกรุ่นอีก อืม บรรยากาศยกสะดุ้งครับผม ลุ้นพี่น้องลุ้น มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ลุ้นครับพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นแล้วกันครับพี่น้อง โอ้ขี้เงี้ยอะไร ลุ้นซอยกันอีกลุ้นซอยกันอีกครับพี่น้อง โอ้มาแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว ลุ้นอีกครับพี่น้องลุ้นอีก ลุ้นอีกครับพี่น้องลุ้นอีก ป่าหยังครับผมป่าหยังโอ้ไฟเดือด ไฟเดือดไฟเดือด มาแล้วพี่น้องมาแล้วลุ้นอะไรกันครับผม โอ้ ซิวครับปลาซิว ซิวครับปลาซิว บรรยากาศยกสะดุ้งครับผม ตักก่อนพี่น้องตักก่อน อืม ลุ้นใส่กันนี่นะครับพี่น้องนะ เอ้า ลุ้น มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วปลาซิวมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตักจากบาทกัน รุ่นนี้ครับพี่น้องบาทนี้ ยกดูได้ดูครับผม ระวังยกดูได้ดู มาแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว รุ่นซอยกันนะครับพี่น้องเด้อ รุ่นซอยนะครับ โอ้ เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว รุ่นนี้ครับพี่น้อง โอ้ มาหนึ่งแล้วครับมาหนึ่งแล้ว เดียดดอกแล้วพี่น้องคือแล้วครับป่า มาแน่แล้ว รุ่นนี้ครับพี่น้องรุ่นนี้ อันนี้ก็ในเนี่ยอะไรครับพี่น้องหมด เอารุ่นใส่กันนี่ครับพี่น้อง ฮึบ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง ยกปลาซิว ไปมก ครับถึงแน่เยอะ เมืองน้ำนะครับพี่น้อง เรื่องกี่ตุนครับผมมันยังเรื่อง บรรยากาศการยกสะดุ้ง ครับผม ชมกันยกสะดุ้งเลยครับผม จะยกกันเบื้องจากบาทครับพี่น้อง ผมเลยเลยครับผม ลุ้นกันครับพี่น้อง เด็ดเด็ดจากน้อยผมว่าที่คักเลยนะปลาซิว โอ้ บัดนี้งามอยู่บัดนี้
เรียนแกนแกนราศีนะ
อันนี้มันมีหมองวันน่ะ ตั้งนี่ป่าสูงไหล ลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง ยกออกปลาซิว อันนี้ครับพี่น้อง ลุ้นดีครับผม โอ้ ซิวครับ โอ้ ซิวครับพี่น้องปลาซิว งามๆครับผม นี่ครับพี่น้อง โอเคครับผม พอนี่หมก ปลาซิวงามๆ
มาไป เชิญมา
ครับผมพี่น้อง ปลาซิวร้อยไม่กันนะครับเนาะ ลุ้นด้วยกันอีกครับผม ติดตามรับชมเลยครับพี่น้อง มาวครับพี่น้องมาวะมาวะโอ้ คือครับพี่น้อง <coughs> ในหมกแค่ ทีครับพี่น้อง <coughs> คือแล้วครับพี่น้องคือแล้ว ในหมกดูนะครับ รุ่นนี้ครับพี่น้อง มันปลาซิวครับผม ปลาซิวครับพี่น้อง รุ่นใส่กันครับพี่น้อง โอ้ปลาซิวครับพี่น้อง ซิวปลาซิว คักเลยครับพี่น้อง ปลาซิวปลาซิว มาลุ้นอะไรกันครับพี่น้อง โอ้ ปลาซิวครับพี่น้อง มาลุ้นใส่กันครับพี่น้อง โอ้ ซิวปลาซิวหมู อันนี้ก็มี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไอจีอีสาน Channel นะครับเนาะ มันยกอยู่เรื่องกี่ตุนมันยังเรื่องครับผม อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด มาลุ้นไฟกันเลยครับผม อ้าว สวด โอ้พี่น้อง สวดสวด บาลกรรมครับผม